ค่ะเออเขามันสีชัดมากอ่ะ
ใช่ค่ะเห็นไหม
เออ แล้วตาคุณพุ่งขึ้นมาเลย
ได้ละตา นี่เดี๋ยวมันจะมีตัวนี้ด้วยนะไว้จับช่อ
อุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปันนะคะ วันนี้มีคนมาปัดแก้มอยู่ข้างๆเรา เขาเป็นแขกรับเชิญคนใหม่ วันนี้อะ
สวยหรือยัง
สวยแล้วสวยแล้ว ให้แนะนำกันหน่อย คุณคนสวยคนนี้คือใครคะ
สวัสดีค่ะ ปูเปี้ยวนะคะ จาก Komthip Makeup ค่ะ
ปูเปี้ยวที่ไม่มีรอเรือนะ
ปูเปี้ยวไม่มีรอเรือค่ะ
เออ
ปูเปี้ยวเป็นชื่อปูชนิดหนึ่ง
เห็นหน้าคุณปูเปี้ยวก็น่าจะเห็นแล้วว่าแบบ makeup เขาหวานมากแบบหวานฉ่ำแล้วก็งานตามันจึ้งมากวันนี้ก็เลยเชิญเปรี้ยวมาแบบนั่งนิ่งๆก่อนนะเหรออยากเชิญนั่งนิ่งๆก่อนวันนี้ก็เลยจะเชิญเปรี้ยวมาแบบสอนแต่งตาแล้วก็ป้ายยา item ที่เปรี้ยวใช้ในการแต่งตาหน่อย แต่งตายังไงให้มันได้จึ้งขนาดนี้ dolly eye ชัดๆใครชอบแบบตาจึ้งๆตาหวานๆ dolly eye ชัดวันนี้ก็คือบอกเลยว่าห้ามพลาดเปรี้ยวสอนหมดเนาะ
ใช
เออ่โอเคเดี๋ยวจะมีวิธีการยังไงมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูในคลิปนะคะ item อันแรกที่อยากจะป้ายทุกคนมีอะไรบ้าง
อันนี้เพิ่งได้มาก็
อะไรอะไร
จะเป็นดินสอ pencil นะคะ ของพี่น้องฉัตรของ Browit ก็คือเพิ่งได้มาแต่ก็ลองแล้วก็คือแบบชอบมาก
มันเป็นยังไงมันมีสองหัวเหรอ
ดีมาก มันมีสองหัวฝั่งหนึ่งจะเป็นเนื้อ matte แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเนื้อ glow ค่ะ อืม
มันอันนี้ก็คือสีสี shimmer นี่มันยังไงอะคุณไว้คุณมีทุกสีเลยอะ
ใช่ น้องเขาทนมาก แล้วน้องน้องเขาก็ใช้ง่าย คือเราสามารถแบบว่าเขียนเขียนเขียนไปเอานิ้วเกลี่ยหรือว่าใช้แปรงเกลี่ยเกลี่ยก็ได้ ก็คือมันเกลี่ยง่ายแล้วก็สักพักปุ๊บมันก็จะเซ็ตตัวแล้วก็
อืม
matte ติดผิวไปเลย ก็คือทนมาก
ก็ ก็คือใช้ก่อนลงอายแชโดว์ไปเลย
ใช่ค่ะใช้เป็น base
เป็น base เลยเฮ้ยแต่ทนจริงคือมันไม่ออกจริง
ใช่ ติดทั้งวันจริงๆเขามีสีเยอะกว่านี้มากนะคะ
อืม
แต่ว่าเปรี้ยวก็จะเลือกมาแค่แบบสีที่เปรี้ยวชอบใช้
สีที่มันเป็นสีทองกับสีชมพูมันต่างกันไหมอะ
อ๋อต่างค่ะ จริงๆอ่ะเริ่มต้นมาจากซื้อตัวนี้มาก่อนรุ่นนี้เหมือนจะเป็น
กดกดกด
shimmer แล้วก็อีกด้านหนึ่งเขาจะเป็นอายไลเนอร์
หนึ่ง อ๋อ
ซึ่งก็ทนเหมือนกัน แต่จริงๆอ่ะไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่ามาติดใจไอ้ตัวเนี้ย ก็คือแบบมันทนมากอ่ะ
อ๋อ แต่สีชมพูอ่ะสีชมพูมันคือ
สีชมพูก็คือน่าจะเป็นรุ่นที่เขาแบบออกมาหลังตัวนี้นะคะก็เหมือนพอชอบตัวเนี้ยก็เลยแบบไปตามที่
เออเป็น อ๋อ
official น้องฉัดดูอีกทีว่าแบบว่าจะไปซื้อสีอื่นเพิ่มก็เลยมาเจอรุ่นนี้ที่แบบมันมีสองฝั่งสองสีเลย
อืม แล้วราคาดีคือแบบน้องๆนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ย
ราคาดีมาก
ก็คือแบบใช้ได้อะไรเงี้ย
ถูกและดีและทนและแบบและดีและใช้ง่าย
เออแล้วสีสวยอืม
นี่ห้าแท่งนี่ก็คือยังไม่ถึงพันเลยอะ
ต่อไปคุณเริ่มจาก base ก่อนแล้วคุณทำยังไงต่ออายแชโดว์ไหม
อายแชโดว์ก็อาจจะทาทับไปก็ได้สีที่ใกล้เคียงกัน
อ๋อ
ก็เหมือนอันนี้ลงเป็น base ไปแล้วก็เอาอายแชโดว์มาเกลี่ยให้มันฟุ้งๆละมุนอีกทีนึงแต่งไหมแต่งให้ดูไหม
อืม เออเออเออ แต่งให้ดูก็ได้เริ่มเลยสีสีอะไรก็ได้วันนี้คุณเปรี้ยวคือสาธิตการแต่งตาเลยอ่ะ
เอาสีอะไรดีอะ วันนี้ก็คือไม่ได้ลงอายแชโดว์มาเลยนะคะ ก็คือแบบมีแค่มาสคาร่ากับ
อืม
อายไลเนอร์อย่างเดียวเดี๋ยวลองสีนี้ก็คือฝั่งนี้จะเป็นแบบออกพีชพีชส้มๆเนาะ
อืม อันนี้สีอะไรอะศูนย์หนึ่ง
พี
Peachy Pink
peachy pink นะคะ
เออ Peachy Pink
สำหรับใครที่แบบชอบโทนส้ม
อืม
มันอาจจะส้มนิดนึงนะแต่ไม่ต้องตกใจ ก็เขียนเขียนไปเลย
อ่า ก็ปาดง่ายๆเป็น base ไปเล่ย
แล้วก็ใช แล้วก็เกลี่ย
อ่า ใช้แปรงเกลี่ยอย่างนี้
พอเกลี่ยแล้วแบบสีมันก็จะไม่ได้น่ากลัวแบบเมื่อกี้แล้วนะอ่าประมาณนี้เหมือนได้สีแล้ว
เฮ้ยแต่มันจริงๆทาสีเดียวมันก็แบบดูมีมิติอยู่นะ
ก็น่ารักแล้ว
ก็น่ารัก มันดูสดใสขึ้นมาเลยอะ
ใช่ ก็คือถ้าถ้าใครชอบสีส้มอ่ะครั้งเดียวก็ได้
แต่งข้างเดียวไหม แต่งข้างเดียว <laughs> แกงเปรี้ยวปะแต่งข้างเดียวไหมอีกข้างหนึ่งปล่อยเปรี้ยวกลับบ้านหน้าโล้นอย่างเงี้ย
อุ้ยน่ารักมากเห็นไหม
เออแล้วสวยสวยแล้วไงต่ออะ
แล้วก็หาอายแชโดว์มาทับอีกสีหนึ่งนะคะ
อ่า
ใครชอบแบบโทนส้มอย่างเงี้ยก็เป็นแบบ
โอเค
shimmer สีส้มอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่เดี๋ยวเปรี้ยวจะลองอีกฝั่งหนึ่งมาทาทับให้ดูฝั่งนี้ก็คือของแท่งเขาจะเป็น
อืมอืม
shimmer ที่ออกชมพูหน่อยมันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่ง
เออเออ อันนี้คือใครที่เป็นคนแบบว่าชอบแต่งหน้าสายหวานแต่งตาสายหวานก็คือทริคคุณเปรี้ยวไปเลยนะคุณเปรี้ยวเขาแต่งตาหวานมากจริง
อืม ใช้นิ้วเกลี่ยก็ได้นะคะเนี่ย
เออเฮ้ยมันดูมีอะไรอ่ะ
มันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งที่แบบไม่ได้ส้มเท่าเมื่อกี้แล้ว แล้วก็มี shimmer สีชมพูมาผสมนิดหน่อย
คุณมันคือแบบจริงๆเทคนิคมันง่ายมากอ่ะ
น่ารักไหม
คือมือใหม่แต่งตามก็คือแบบได้เลยนะ
อืม
ดูดิสวยแล้วอ่ะเออ
น่ารัก นี่นะคะประมาณนี้ แล้วก็แค่นี้เลยจริงๆอ่ะเปรี้ยวจะใช้สีแค่นี้แหละ จะไม่ได้แบบลงสีเข้มมาคันเบ้าอะไรแล้ว แค่นี้เลยจริง
อืมอืมอืมอ่ะต่อไปก็คือใช้อายแชโดว์ใช่ไหม
ๆ ใช้อายแชโดว์ค่ะ
อันนี้ของอะไรอ่ะฮูด้า
ของ Huda Beauty
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตโชว์ให้ทุกคนเห็นนะคะข้างในสีประมาณนี้อุ้ยคุณทำไมสีคุณมันแบบ
สีน่ารักไหม
เออสีมันแบบ
แต่จริงๆอ่ะสีอื่นก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ palette เนี้ยคือชอบ shimmer เขา
อ๋อ
shimmer เขาจึ้งแบบจึ้ง
ไหนขอลองหน่อยไม่คือมันมีสีเหลืองแบบเหลืองอ๋อเขาไม่ได้ใช้สีนี้ใช่ไหม
ลอง มีสามช่องนี้ เหลืองก็ไม่ค่อยได้ใช้ แต่จริงๆมันก็จะ feel แบบเหมือนลง
สีเหลือง
shimmer สีทองอะไรประมาณเนี้ย
อ่ะเอ้ยมันก็ไม่น่ากลัวมันไม่น่ากลัวนะเอาจริงๆพอแบบพออยู่บนหลังมือมันก็ทองทองอ่ะ
น่ารักอยู่นะ ใช่ อืม เดี๋ยวจะขอใช้ shimmer ของตัวนี้นะคะ
โอเคสีนี้
มันจะออกแบบประกายชมพูม่วงๆนิดนึงเดี๋ยวมัน
อ่ะอ่ะอ่ะ
top ทับตรงกลางหนึ่งสองสามปึ้ง
เออมันจะเป็น shimmer ที่มันเป็นแบบทองเหลือบม่วงด้วยอะ
อืม
สีมันเป็นอย่างนี้
เออ
เนี่ยมันก็จะวาวๆแบบนี้
บางมุมก็จะแบบแอบม่วงนิดนึงแอบชมพ
เออบางมุมก็จะเงินเงินทูองทอง
ใช่ เนื้อนัวมาก
เออ
เห็นไหม ได้ละตา
แล้วตาคุณพุ่งขึ้นมาเลย เออ step ต่อไป
ประมาณนี้ค่ะ step ต่อไปก็เดี๋ยวทำ dolly eye จริงๆ dolly eye อ่ะ จะใช้ base อันเดิมก็ได้หรือเราจะลงคอนซีลเลอร์เป็น
อ๋อ
base ก็ได้ แล้วก็ค่อยลงอายแชโดว์ทับ
วันนี้คุณเปรี้ยวจะใช้อะไรดี dolly eye
เอานี่เดี๋ยวไหม
นะได้ได้ได้ อันนี้คือ Browit เหมือนเดิมแต่ว่าเป็นอีกสีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เอามาทำ dolly eye ชื่อสีว่า
ใช่
ศูนย์สอง Marble Pink พวกคุณใช้สีโทนชมพูหมดเลยเนาะคือแต่งตามแบบเปรี้ยวมันต้องชมพูเหรอ
เป็นคนชอบแต่งหน้าโทนชมพูอะ
คุณใช้สีสว่าง
แต่ว่าชมพูเขาจะแบบชมพูนุดๆนิดนึงสีเนี่ย
อ่า อ่ะเห็นเห็นโอเค
อืม มันก็จะอ่อนๆหน่อย ก็เหมาะกับการเอามาลงข้างใต้นะคะ เป็น base เป็นฐานเวลาทำ dolly eye เนาะเราก็แบบทำตาตุยๆอะ
อ่ะ ยกกระจกจะได้เห็น ฝั่งนี้หน่อย อ๋อ เต่งตาเข้ามา
เต่งตาขึ้นมาไม่รู้ต้องใช้คำว่าไงทำตาแบบตายั่ว
เต่งตาอย่างนี้ เต่งตา ตาเฮ้ย ตายั่ว
เอออืม
แล้วก็
แล้วก็วาดไปจื๊บจื๊บ
วาด เออ
เสร็จแล้ว
คือวาดตามไอ้ตรงตาที่มันเต่งอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่
อ่า
คือส่วนมากทุกคนจะมี dolly eye ธรรมชาติ ถ้าเต่งๆขึ้นมาแต่ยกเว้นว่าบางคนแบบฉีดฟิลเลอร์เยอะก็อาจจะหายได้เหมือนกัน
อืม อืม อ๋อมันมันจะบวมไปหมด มันก็จะไม่ขึ้นใช่ปะ
ใช่ หรือบางคนไม่มี dolly ธรรมชาติเลย แต่อยากทำก็ต้องกะเอา
คนไม่ต้องงงว่าว่าทำไมปั่นแบบว่ามองลงข้างล่าง เพราะว่าปั่นต้องเป็นคนกดโฟกัสเองวันนี้
อืม ประมาณนี้ค่ะ เกลี่ยเกลี่ยจริงๆก็เหมือนลงเป็น base เพื่อให้มันติดทนขึ้นเฉยๆนะคะหรือใครจะใช้คอนซีลเลอร์ก็ได้นะ
อืมอืมอืม อืม
อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวลงอายแชโดว์แบบทับไปนิดนึง ก็เป็นสีที่เราชอบเลย เดี๋ยววันนี้ใช้เป็นอันนี้
อันนี้ของทาร์ตเดี๋ยวขอโชว์ให้คนทุกคนดูก่อน อันนี้ของทาร์ตนะคะ
อืม
เปิดมา
อืม
palette แบบนี้อ่ะ
อุ๊ย palette ชมพูอีกแล้วอะ
เออทุกอย่างของปูเปี้ยวก็คือชมพูค่ะ
ชมพู จริงๆเดี๋ยวใช้ชมพูอ่อนสีนี้นะคะ
อ่ะสีชมพูอ่อน โอเค
จริงๆ dolly อะมันจะใช้พวกแบบอายแชโดว์สีสีแป้งๆอะสีที่เป็นสีพาสเทลอะไอพวก
อ่า
palette เกาหลีที่มันดูแป้งๆอะ
สี matte ที่เป็นพาสเทลผสมขาวเยอะๆถูกไหม
อืม ใช่
โอเค ทาเข้าไป
อ่ะได้แล้ว
อ่า
อันนี้คือขั้นตอนแรกของการทำ dolly eye
เออ
step ต่อไป อันนี้ก็เป็นดินสอทำ dolly eye อีกแล้วค่ะเป็น
อ่า อันนี้ของ
เป็นแบรนด์เกาหลี อ่านว่าอะไรเหมือน
Under Eye Master
No Bev No Bev หรือเปล่า เนี่ยชื่อแบรนด์เขาอะ
No Wave อ๋อ เออเออคิด ว่าใช่
No Bev Under Eye Master นะคะ
มาขอสีที่เปรี้ยวใช้มีสองสีเนาะ อันนี้ศูนย์เจ็ด
เลือกมาสอง
กับศูนย์สี่
ก็มีสองเบอร์ไว้สำหรับแต่งตาโทนส้ม แต่งตาโทนชมพูแค่นี้เลย
อืม อืม อืม
นะคะ แล้วก็ของเขาอ่ะจะมีสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งที่ให้มาเหมือนจะเป็นคอนซีลเลอร์
อ๋อเป็น
จริงๆก็ใช้อันเนี้ยมาลงแทนไอตัว
Browit เมื่อกี้ก็ได้
ใช่ ก็เหมือนเป็น base
อืมอืมอืม
ได้นะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสี
แล้วก็ shimmer เหรอ
stick
glitter
จริงๆ matte แต่ว่าก็แอบมี
อ๋อ มันเป็นสีที่แบบเหมือนจะ matte แต่มีความวาวอะแต่ว่า glitter เม็ดไม่ใหญ่
อืม
glitter เม็ดมันจะเล็กมากๆอะมันเป็นสี shimmer แบบเม็ดเล็กๆ เดี๋ยวสวอชอันนี้คือมันเป็นยังไง
สีมันจะแบบมันจะเห็นมาตั้งแต่หน้าปากซอยเลยอะ
เฮ้ย
จริง
อ่ะอ่ะอันนี้คือ shimmer ทั่วไปที่เปรี้ยวสวอชไว้ให้ข้างหลังมือนะคะ
อ่ะลองลองขีดดู ใช่
เดี๋ยวปั่นจะขอสวอชอันนี้ข้างๆข้างๆเออ
ใช่ไหม
เธอ หน้าปากซอยจริงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เป็นไง มันแบบมันจะพุ่ง
นี่คือข้างบนนะ shimmer ทั่วไป
ใช
อันนี้คือของน้องอะไรนะ
่ No Base
No Bave เมื่อกี้คือมันมีความแบบคือมันสีชัดมากอะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
จริงๆก็คือถ้าแบบลูกค้าที่ Request แบบแต่งหน้าปกติทั่วไปอะ
อืม
สายธรรมชาติสายลุคคุณอะก็ใช้พวกเนี่ยแหละแบบธรรมดาแบบแรกนะคะก็คือเขียนไปตรงกลางจบแต่ถ้ามันจะมีลูกค้าบางประเภทที่แบบพี่คะขอ
อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม อืม
dolly eye ฉ่ำๆขอตะโกน
แบบชัดๆเออเออเออ
ก็จะต้องหยิบน้องคนนี้ขึ้นมาค่ะซึ่งเขาทำมาเพื่อเขียน
อ่า โอเค
dolly eye เนาะแต่เราไม่สามารถเอามาเขียนทั้งลูกอย่างนี้ได้ เพราะดูสีมันชัดเกิน มันเขียนทั้งลูกไม่ได้นะคะ
เออ มันหน้าปักซอยเกิน
ใช่ เปรี้ยวก็จะเอามาใช้แบบเขียนตรงกลางอะเขียนเป็นแบบเส้นเล็กๆแทนอ่ะเดี๋ยวดูนะคะ
ไหนลองซิเดี๋ยวดูนะคะทุกคนดูนะคะ ต้อง
ตรงกลางเลยที่ตุ๋ยที่สุด
เออ แล้วเสียงเคาะข้างบนก็คือแบบพร้อมกับการเขียน dolly eye แบบตึง
รบกวน เหมือนช่วยเชียร์
รัวกรองเฮ้ยแต่ว่า dolly eye มันพุ่งขึ้นมาเลยอะคืออันนี้มันยังไม่ได้ทันทำไอ้ที่มันเป็นแบบอะไรนะ
ไง ไม่ต้องทำเส้นไม่ต้อง
เออเส้นข้างล่างอะ
คือถ้าใช้วิธีเนี้ยไม่ต้องทำเส้นก็ได้เพราะว่าสีแรกมันเหมือนเป็นสีขอบบนขอบล่างให้เราอยู่แล้ว
เฮ้ยสาย
อืม
dolly eye สายแบบตาเขาเรียกว่าตาอะไรอะตาพี่โสจีนเหรอ
ภาษาจีน
เออภาษาจีน
ภาษาเวียดนามไหมเดี๋ยวนี้
ภาษาเวียดนาม
ตาฉ่ำตาชัดเห็นไหม
เออเออ
feel นี้ค่ะ อุ้ยอุ้ยมันฉ่ำเดี๋ยวจะลองสีนี้ให้ดูค่ะ
จึงเกินเออเมื่อกี้สีชมพูใช่ไหมคุณจะใช้สีส้ม
จริงๆมันก็ทาทับได้เลยเพราะว่าสีมันค่อนข้างทึบมากนะคะ
อืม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 
ถ้าแต่งหน้าโทนส้มก็เป็นประมาณนี้นะ
อ่ะอันนี้มันก็จะมีความแบบส้มขึ้นมีความไม่ตะโกนเท่าเมื่อกี้นิดนึงแต่ก็ยังตะโกนอยู่
ใช่ ก็ตะโกนอยู่ดี
ก็คือแบบ
ตะโกน
เดินลงจากหอมาพี่วินก็คือเห็นเลยว่าเรียกมัน dolly eye มันฉ่ำ
ฉ่ำอ่ะ ฉ่ำ
เออฉ่ำ
ชอบมาก
อืม dolly eye หน้าปากซอยนะที่ชื่อ
<laughs>
dolly eye หน้าปากซอย
เราเราเรียกนะปากซอย
เออ คุณใช้อะไรต่อ
ก็ item ต่อไปจริงๆอ่ะอย่างที่บอกว่าอันเนี้ยมันไม่ต้องเขียนเส้นข้างใต้แล้วมันมีมิติของมันอยู่แล้ว
อืมอืม
แต่ว่าถ้าใครอยากได้ความเส้น dolly eye ชัดๆนะคะ ก็จะมีน้องคนนี้ค่ะ
เข้าไปอีก
Kiss Me สีมันจะ feel แบบเส้นไม่ได้ชัดมาก แล้วก็เป็นเส้น dolly eye ที่ถูกต้อง คือเส้น dolly eye สำหรับเปรี้ยวอ่ะก็จะชอบใช้ที่เป็นแบบน้ำตาลติดชมพูนิดนึง คือจะไม่เทา
อืมคนคือมันบางมากเห็นไหมเห็นไหมคนเห็นอันนี้ใช่ไหมก็คือมันจะต้องเป็นสีที่น้ำตาลเบาๆไม่ทึบโปร่งๆเบาๆอืม
อืม น้ำตาลเบาๆใช่ ติดชมพูก็ได้ ก็เห็นหลายคนแล้วคนที่ทำ dolly eye แล้วมันดูโป๊ะมันดูปลอมอ่ะก็คือเขาใช้เส้นข้างล่างที่แบบ
เออ สีเทามันเหมือนไม่ได้นอน
สีเทา ใช่ ก็ทำตาตุยๆขึ้นมา
เริ่ม
แล้วก็วาดลงไปเลย
อืม ชัดมากอยู่นะคุณ
เออ มันต้องเบอร์นี้แหละ
เออมันคือเหมือนตาตุ๋ยตลอดเวลา
เวลาปล่อยหน้าเราก็จะยังแบบเห็น
คุณต้องแต่ง
dolly eye อยู่
อ่ะ
นี่แหละ คือแบบสายเวอร์อะแต่ถ้ามันเวอร์เกินสมมติเขียนเวอร์ไปใช่ไหมคะ เราเอาอายแชโดว์มามา blend ได้
อ่าอ่าอ่า สำหรับสายที่ต้องการความธรรมชาติขึ้นหน่อยแล้วก็แบบเอาอายแชโดว์มา blend
ถ้าไม่ใช้ตัวเนี้ยทำเส้น dolly บางทีก็ใช้
เออ อ๋อ
ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นน้ำตาลประมาณเนี้ย
อันนี้คือ Charlotte Tilbury นะคะ
ใช้ได้
สี
Pillow Talk
Pillow Talk ตัวดัง อืม
ใช่ค่ะ จริงๆก็แล้วแล้วแต่ผิวด้วยถ้าผิวขาวหน่อย อันนี้ก็อาจจะเข้มไปก็เนี่ยเอาสีชมพูตัวนี้มาผสมผสมกันเลย
อืม อ่าอ่าอ่า
หรือไม่ก็เขียนน้ำตาลไปก่อนแล้วเอาชมพูมา blend อย่างอันเนี้ยถ้าสมมติมันเข้มไปเนาะ
อืมฮึ อืม
เอาแบบพวกอายแชโดว์สีชมพูอะมามา blend เขานิดนึง blend ให้มันไล่ลงมาข้างล่างก็ได้
เฮ้ยมันก็คือคือมันจะละมุนขึ้นแล้วก็ด้วยความเป็นฝุ่นอ่ะมันจะทำให้แบบไอตัวสีอะไรนะสี
ใช่
liquid ที่เราลงไปอ่ะมันฟุ้งขึ้นนิดนึงอ่ะคือเธอตาโตอยู่แล้วแล้วคือเธอก็โตไปอีกก็คือโตแล้วโตอีกอ่ะไป
ก็ประมาณนี้ Dolly Eye นะคะ เสร็จแล้วก็เราจะแต่งตาอะไรก็แล้วแต่เราชอบเนาะแต่โดยปกติก็จะแบบใช้พวกสีเข้มๆมาลงหางตาตรงนี้นิดนึง
อ่ะ อืมอืมอืม อืม
ถ้าอยากให้มันดูความแบ๊วอยู่ก็ใช้เป็นอายแชโดว์โทนเดิมอะที่มันเข้มขึ้นอย่างเมื่อกี้เราลงชมพูอ่อนแบบชมพูเนาะเราอาจจะแบบอ่ะขยับมาเป็นชมพูเข้มไอ
อืมอืม อืม
palette เมื่อกี้ palette เดิมเป็นชมพูนี้
อืมอืม
แต่ถ้าแบบไม่อยากอยากลดความแบ๊วลงอยากให้มันดูแบบ glam นิดนึงก็ใช้เป็นมันน้ำตาลพวกนี้ได้น้ำตาล
อืม อ่า
Pillow Talk นี่เนาะ
อ่าอ่าอ่า
มาลงหางตานิดนึง เพิ่มแบบเพิ่มเงา เพิ่มความ
เหมือนทำให้เงาใต้ตาเรามันชัดขึ้นแล้วก็ตามันก็จะดูโตดูยาวขึ้นไปอีก step หนึ่งทุกคนดูคลิปนี้จบต้องแต่งตาเป็นแน่นอนนะเอาจริงๆซึ่งเออเห็นตั้งแต่หนึ่งกิโลเมตร
เห็นไหม จึ้งไหม
<laughs> ตาตาชัดตั้งแต่หนึ่งกิโลเมตร
แค่นี้เองเสร็จแล้ว Dolly Eye ฉบับคุณคมทิพย์นะคะ
อ่ะ
ที่แบบลูกค้าชอบมาก
อืม
เราก็ทำแค่นี้เลยอ่ะ
เออนอกจากแต่งตาแล้วมันก็ต้องมีแบบขนตรงขนตาไหม
ขนตรงขนตา
เราจะสอนตั้งแต่วิธีแกะขนตาเลยยังไงให้ขนตามันไม่เสียทรง
อือฮึ ใช่ค่ะ
อ่ะเริ่มจาก
พยายามหาแง่งมันให้เจอนะคะ มันจะมีแบบก้านๆใสๆอ่ะใช้เล็บจิกออกมาก็ได้หรือใช้แหนบ
เออ ก็คืออย่าไปดึงตัวตัวขน่ตาให้ดึงตรงตรงก้านมันอะ
ใช ตรงก้านมันอย่าพยายามไปจับขนตามากแล้วก็ค่อยๆดึงออกมา
เออ เออ
เพราะน้องจะบอบบางมาก ต้องมานั่งแกะกาวเขาออกนิดนึง
ในขนตามันจะมีกาวใสๆที่อยู่ติดกับขนตาแล้วมันจะแบบทำให้ติดไปกับตาเราเราไม่เนียนอะเราก็ต้องมานั่งดึงลอกกาวออกนิด
นี่เราจะตัดก้านให้มันยื่นออกมานะคะ หัวและหาง ใช่ค่ะ
อ่ะโอเค
จึ๊บ
อันนี้คือแค่แบบเหมือนการตัดก้านส่วนเกินเฉยๆ
ใช่
เออ อ่ะวิธีติดขนตา มันจะมีด้านบนกับด้านใต้ เวลาทากาวอ่ะให้คุณทาด้านบนนี้ อย่าไปทาด้านใต้ เพราะว่าถ้าทาด้านใต้อ่ะขนตามันจะล้มลงค่ะ ให้ทาด้านบนนี้แค่นี้
อืม
เสร็จ รอกาวให้มันเป็นสีเหมือน
เหนียวเหนียวนิดนึง
ฟ้าฟ้านิดนึงแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วางลง คือบางคนวางอย่างเงี้ยเออบางคนวางอย่างเงี้ยมันก็ชนขนตาตัวเองมันก็ติดไม่ได้สักที
วางจากข้างอืม ใช่
คุณก็แค่วางจากข้างบน อย่างนี้ ก็
ก่อนติดนี่ก็คือดัดขนตาก่อนนะ
เออดัดขนตาก่อนดัดขนตาก่อน
<laughs> ดัดขนตาให้เด้งที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
แล้วคือระยะกระจกไกลมากขอโทษทีก็คือปัดอะวางกลางก่อนแล้วมันก็ติดหัว
อือฮึ
ได้ระยะหัวแล้วก็แล้วก็ดึงหางมาติดปึ๊บ
ตั้งแต่หัวถึงประมาณเกือบหางอะให้มันชิดโคนแต่ตรงหางก็คืออาจจะไม่ต้องชิดโคนก็ได้ให้มันไปตามเส้น
อืม
liner หรือให้มันแบบเฉียวๆขึ้นก็ได้เปิดหางตาสวยจัง
อ่ะ เสร็จแล้ว สวยเลย
โอ้ย
เห็นไหมง่าย
จริงถ้าอยากได้ feel ธรรมชาติก็คือเนี่ยก็ปล่อยไปแบบตาม feel ไม่ต้องไปจับช่องจับช่ออะไรเพิ่มแล้ว
อืม อืม อืมประมาณนี้สำหรับขนตาปลอม
เออ
แต่ถ้าสมมุติว่าอยากให้มันจึ้งอีกก็ปัดมาคาร่าทับ
ปัดมาคาร่าก็คือจริงๆนี่เดี๋ยวมันจะมีตัวนี้ด้วยนะไว้จับช่อ
ไหนยืมซิ อุ้ยงั้นจับช่อเลย เฮ้ย item เยอะนะเนี่ยโอเคโอเคยังไงนะ
จริง <laughs> เออ จริงๆเวลาติดขนตาปลอมก็คือเราดัดขนตาให้งอนติดขนตาไปปุ๊บแล้วเปรี้ยวจะใช้มาสคาร่าสีดำปัดเซตแค่โคน
อืม อืม ใช้แค่โคนอะ
แค่ขนตาจริง
โอเค
อืมแล้วก็แบบให้มันเชื่อมไปกับขนตาปลอมแต่ไม่ต้องปัดให้มันถึงปลายอะค่ะเออเว้นปลายๆไว้ก่อน
ก็ โอเค โอเคสมมติว่าอ่ะปั่นดึงให้ทุกคนจะได้เห็นชัดๆนะปัดแค่โคน
อือฮึ
อ่าแค่โคนให้ขนตาจริงขนตาปลอมมันเชื่อมกันจบเสร็จ
มันเชื่อมเชื่อมกันเออ
พอ
แล้วก็เราจะมาใช้สิ่งนี้นะคะ
อันนี้คือ
มันเป็น Etude Top Coat อะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วทุกคนจะมี item เด็ดที่แบบเฮ้ยอะไรอ่ะอ่ะ
เออ เอามาใช้จับช่อก็คือจุดเริ่มต้นอะมาจากลูกค้าเขาต่อขนตามาแล้วเขาก็มาแล้วเขาก็ยื่นสิ่งนี้ให้บอกว่าเออร้านต่อขนตาให้มาค่ะบอกว่าให้เอามาจับช่อ
อืม อืม เออเออ อ๋อ
เราก็เลยแบบลองใช้ให้ลูกค้าวันนั้นแล้วแบบที่มันจึ้ง
เฮ้ยแสดงว่าถ้าสมมุติว่าใครที่ต่อขนตามา
อืม
อยู่แล้วอะก็สามารถใช้อันนี้ได้เพราะว่าคนที่ต่อขนตาจะใช้พวกมาสคาร่าแบบเนี้ยไม่ได้เออเฮ้ย
ใช่ ใช้ตัวนี้ได้ใช่ ใช่ค่ะ เผื่อแบบใครต่อขนตามาแล้วอยากจับช่อใช้สิ่งนี้ได้นะแต่ว่ามันไว้ได้แค่แบบไว้ใช้แค่ตรงปลายอ่ะมันจะแค่แบบหนืดๆแต่ว่ามาใช้แทนมาสคาร่าจริงไม่ได้
จึง อืม อืม ไม่ได้หมายถึงว่าน้องพยุงขนตาไม่ได้แต่น้องจับช่อได้
มันแบบ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นแบบสำหรับมือใหม่เวลานักเรียนมาเรียนก็ให้ใช้อันเนี้ยเพราะว่าแบบมือใหม่อ่ะถ้าเราใช้มาสคาร่าดำบางทีอาจจะแบบเป็นก้อนเป็นอะไร
เออ
ทำยังไม่เก่งทำไม่ทันมาสคาร่าแข็งก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ปัดปัดไปเลยปัดซ้ายปัดขวาไปเดี๋ยวมันเข้าช่อของมันเอง
จริงเหรอ อ่ะอ่ะเดี๋ยวปัดลองนะปัดขอลองนะทุกคนก็คือปัดซ้ายปัดขวาจริงๆอันเนี้ยขนตามเป็นช่ออยู่แล้วแหละ
ใช่
มันก็เลยไม่ได้แบบเหมือนไม่ได้เห็นชัดมากเนาะแต่ก็เอออ๋อแต่ฉันสัมผัสได้ถึงความแบบ
เออ เออนี่ไง ขนตาพวกนี้มันเป็นช่ออยู่แล้วแต่พอแบบเวลามันติดไปอะตรงปลายมันจะมีความแยกออกจากกันนิดนึง
เออแล้วก็มาปัดให้ปลายมันชนกัน
ใช
เอ้
่
ยจึง
แล้วก็อาจจะใช้แหนบช่วย
อืม
ให้มันแบบกึบกึบ
อ่ะโอเคเออหนีบปลาย
แต่จริงๆถ้าปัดเนี่ยมันมันง่ายอ่ะมันเร็ว
เอออันนี้น่าสนใจมากใครต่อขนตาใครชอบต่อขนตาแล้วอยากจับช่อขนตานะอันนี้คืออันนี้คือคนตามอ่ะ
มันจะมีบางช่อที่แบบว่า
อ่ะ
มันยังไม่แบบจับเป็นเส้นเดียวกัน
อืมอืมอืม
ก็สามารถคีบน้ำน้องมา
เออ เออเออ
ลูด
เออ
ปึ๊บให้แบบให้ช่อมันสนิทกันมากขึ้นนะคะคนที่บอกว่าทำไมทำไมแบบจับช่อเร็วจังเลย
จึ้งมาก
แล้วก็แบบก็ออกมางานสวยงานเนี้ยบอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ก็คือตัวนี้
อืม จึ้ง
คือถ้าเราใช้มาคาร่าดำอาจจะต้องใช้ฝีมือใช้ skill นิดนึงนะคะ
เออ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 
แต่อันเนี้ยก็คือไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรมาก เพราะมันแบบ
เออเออ
มันเลอะมันอะไรมันก็ไม่เห็นไง มันเป็นแบบมันเจลใสเนาะ
เออ เอาละอีจูดี้
ต้องเข้า
ต้องเข้าอ่ะ
ราคาดีด้วยนะ ไม่แพง
เออ คุณใช้ของราคาดีหมดเลยนะราคาน่ารักกุบกิบกุบกิบเออ
<laughs> ใช่ค่ะ น่ารักน่ารัก อันนี้อันนี้ต้องตามน่าจะมีคนตามตาม
ไป อ่า เมื่อกี้ก็คือเป็นขนตาที่แบบอาเบอร์ศูนย์สองเก้าแต่มีอีกอันนึงก็คือเป็นแบบ official เลยแล้วก็คุณภาพเมื่อกี้อาจจะต้องใช้ครั้งเดียวทิ้งเลย
ใช่ค่ะ
แกนน้องไม่ค่อยแบบแข็งแรงแต่ว่าอันนี้ก็คือสามารถใช้แบบใช้ซ้ำได้แล้วกันเนาะแต่ฉันชอบช่อนี้นะเธอ
อือฮึ ของพศเกาหลี
เออฉันว่าช่อมันแบบมันจึ้งอ่ะ
ช่อมัน ช่อมันสวยมาแล้ว มันชัด มันยาว
อันนี้คือ The Two Lab อืม
มันจะมีหลายความยาวก็คือจะมีเก้า สิบ สิบเอ็ด ก็คือมันยาวมาแล้ว มันเส้นชัดมาแล้ว มันไม่ต้องมาใช้ skill การจับช่อมาสคาร่าอะไรเพิ่มแล้วค่ะ
จับช่อเออ
ติดไปก็คือสวยเลย
เผื่อใครแบบขี้เกียจจับช่อแล้วก็อยากแบบซื้อทีเดียวแล้วก็ใช้ซ้ำได้หลายรอบก็ลองน้องกล่องขาวขนตามันจะไม่มีอะไรเนอร์ไม่ได้เนาะ
อือฮึ Can make
เออ Canmake Canmake อะที่ชอบใช้เพราะอะไรรู้ป่ะเขามีหลายสี
ใช่ใช่ใช่
แล้วสีมันแบบสีมันน่ารักอะ
เออ
สีมันสวย
ปกติจะใช้สามสี จะมีสีดำด้วยสีดำหมด อันนี้จะเป็น
อ่อน
dark brown ศูนย์สาม medium brown ศูนย์สอง
ศูนย์สอง อันนี้ศูนย์ สอง อืมแล้วก็ถ้าศูนย์หนึ่งน่าจะเป็นสีดำ
สี deep black ค่ะ
เออ
ก็ปกติจะชอบใช้เบอร์เนี้ยมาลงเส้นข้างบน
เส้นข้างบนหมายถึงว่าอายไลเนอร์ข้างบนเหรอ
แบบ ชิดชิดขอบตาบนที่
อ่ะลองลองลอง
ลองลองลอง ปกติจะใช้แบบ feel แบบน้ำตาลอะมาลงขอบบนอะ
อ๋อ
เออ
แต่ว่าการใช้สีน้ำตาลอะแบบว่ามันทำให้ตามันดูละมุนอะ
อือฮึ
มันดูแบบไม่ได้ดุเกินอะอย่างเปรี้ยวเป็นคนแบบเปรี้ยวเป็นคนตาตาแบบตาโตมากใช่ปะถ้าไปใช้สีดำบางทีแบบจะดูดุปะมันใช้สีน้ำตาลแล้วมันจะแบบ
อืม
soft กว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆถ้าเขียนอายไลเนอร์อันเนี้ยแนะนำให้ทำก่อนปัดมาสคาร่าเนาะเพราะว่าบางทีถ้าเราแบบเขียนอายไลเนอร์ไปแล้วแล้วแบบปัดมาสคาร่ามันอาจจะแบบไอตัวที่เราจับช่อไว้อะมันอาจจะมีความเขวๆได้เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ อ่าประมาณนี้สีเนี้ยจะใช้ไว้ขอบบน
เออต้องระวัง อืม
ส่วนอันนี้สีน้ำตาลเข้มกับสีดำก็คือจะไว้เขียน inliner ข้างใน
อ่า
เออ ให้มันแบบดำแบบสนิทแต่ว่าใครจะไม่เขียนก็ได้นะ
ดำอีก
แต่ว่าถ้าแบบ อยากให้ตามันดู แต่งหน้าคมๆอ่ะ ก็เขียนเพิ่มเข้าไป
อืม
ก็จะเป็นอยู่ในขนตาเราเลยค่ะ
อืม
จริงควรจะทำก่อนปัดมาสคาร่านะคะ แต่นี้ก็คือ
ไม่เป็นไร
ทำให้ดูเนาะ
ทำให้ดู
เนี่ยสีดำก็คือลงข้างใน
เออ ตาก็จะชัดขึ้นมาเลย
ใช้สีเข้มเขียนหาง
อ่า อันนี้ professional มากนะ คุณเขียนแล้วแบบ จึ้งเลยอ่ะ อ่ะ
ประมาณนี้ค่ะตาก็จะคมชัดขึ้นมา
สวย คือถ้าแบบ everyday ก็ประมาณนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าแบบ เอ้ย วันไหนอยากออกงานหน่อย อยากตาจึ้งหน่อย อยากพุ่งหน่อยก็ข้างนี้
เคยแต่งหน้าสีขนาดนี้ไหม
ถามมา ไม่เคย
ทำไมอ่ะ
โอเค ก็หวังว่าวันนี้คนน่าจะได้ทริคการแต่งตาแบบจึ้งๆไปเนาะ แล้วก็เปรี้ยวโอ้ยบอกหมด ไอเทมเด็ดเยอะมาก ฉันชอบอันนี้มากที่มันเป็นแบบปัดขนตา
Top coat top coat
เออ top coat อะอันนี้คือแบบต้องตามนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกัน แล้วก็ฝากติดตามคุณปูเปียวด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครดูในคลิปแล้วรู้สึกว่าแบบโอ๊ยยังทำไม่ได้ เขามีสอนนะ
มีสอนนะคะ
เออเขามีเปิดสอน
สอนแบบนี้เลย
เออเดี๋ยวปั่นขึ้นแบบว่า ไอ จี ให้ติดตามใน ไอ จี หรือ TikTok ได้หมด
ได้หมดค่ะ
เออไปตามคุณเปรี้ยวได้แล้วก็ทักไปได้ถ้าเกิดว่าอยากเรียนสอนคุณเปรี้ยวสอนแบบตัวต่อตัวใช่ไหม
ตัวต่อตัว
ถ้าใครชอบตาสไตล์นี้ เฮ้ยหวานจัง เธอฉันเหมือนหน้าสดมากจริงๆเลย
ขอโทษคุณป่านด้วย
เออฉันเหมือนหน้าสดมาก
เรามันสายสดใสอยู่แล้ว
เออถ้าใครชอบประมาณนี้นะคะทักคุณเปรี้ยวไปได้เลยแล้วก็ถ้าชอบแบบอะไรแบบนี้ก็บอกได้
ค่ะ
ถ้าอยากให้คุณเปรี้ยวมาอีกก็บอกได้ โอเค วันนี้ไปก่อนค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้ไป
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ